อะไรครับ
กำลัง เปิดเสียงนกเขาให้ลูกนกเขาฟังนะครับ เพราะว่า เกตจับมาได้นะครับ ก็เลยจับใส่กรงเพราะว่ามันโดนไก่จิกนะครับ ผมก็เลยเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำแล้วก็เปิดเสียงนกเขาให้มันฟังนะครับ
อ๋อ นกนกเขา และแม่มันไปไหนครับ
แม่มันไม่อยู่ครับ ก็เลยไก่มาจิกก็เลยจับเข้ากรงก่อน
อ๋อ เสียงนกเขา
เปิดนกเขาให้ลูกมันฟัง
นกเขาชวานะครับ
ครับ ลูกมันนะครับลูกมันกินน้ำไปเลยนะครับ ไก่
ไก่รุมจิกมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมก็เลยไล่ไก่แล้วก็จับเข้ามาใส่ตรงนี้ก่อน
แล้วมันกินน้ำเนี่ยครับ
เพราะว่า มันกินไปแล้วครับ แต่ตอนนี้มันอิ่มแล้วมันกำลังจะนอนครับแต่เปิด
และข้าวกินได้ไหมครับ
ข้าวกินได้ครับ กินไปแล้วเหมือนกัน แต่ตอนนี้อิ่มแล้วครับ
หลังจากได้ยินเสียงนกเขา มันรู้สึกยังไงครับ
คิดถึงแม่นะครับ ก็เริ่มจะหลับแล้วนะครับ
เฮียดูว่ามันลืมตาอย่างดูครับ
หลับตาหลับเลยครับ ตอนนี้
มันหลับหรือว่ามันตื่นครับ
หลับแล้วครับ ตอนนี้ อย่าไปกวนมันนะครับ ให้ฟังเสียงมาเรื่อยๆ
อ่ะ ให้มันนอนดีกว่านะ
ครับ